ใหญ่เชื่อป่ะสั่งลบหมด
ญาตนะคะสามีเพื่อน
เอาพูดเรื่องอดีตเลยนะคะเดี๋ยวคืนนี้จัดให้
ขออนุญาต เออคนนั้นน่ะผู้ชายผู้ชายไม่ว่ากูชอบมันใช่ไหม
ใช่
ลิขอด่าฮัลโหลสวัสดีค่ะโดนอุ้มจ้าไงจ้าวันนี้จ้าเราเปิดรายการด้วย ลูกใครอ่ะนี่ลูกใครฉันขโมยลูกใครมาดูซิดูซิอ่ะทุกคนทายสิคะหน้าเหมือนใครคะเนี่ยดูซิหน้าเหมือนใครมีใครจะรู้ไหม เฮ้ ลูกชายคนที่สองของเขาแหละ
โอ้
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ของคนนี้ของคนนี้ของชมพู่
คือลูกอยู่กับแม่ร้องนะแต่พออยู่กับแม่นมอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยลักษณะจะเป็นเมียน้อยผัว
แล้วคนโตอ่ะ
คนโตหลับอยู่กับคุณยายข้างบนหมดฤทธิ์เพราะว่าออกฤทธิ์แต่เช้าวัยสองขวบกำลังแบบ
นี่นะจ๊ะก็คือว่าเราสองคนเนี่ยตอนนี้อยู่กันที่บ้านของชมพู่
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเราสองคนสนิทกัน
สนิทเหรอ
เคย
เคย <laughs> สนิทสินี่เพื่อนรักกับในวงการก็คือถ้าเวลาคนถามว่าสนิทกับใครรักใครก็ชื่อนี้มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
เพื่อนรัก
อุ้มลักขณา ว่าเรามีประวัติกันมายาวนานกว่าจะแบบสนิทกันโอ้ย
ยาว ใช่วันนี้โดนอุ้มก็เลยจะพามาเมาส์กับชมพู่ว่าเราสองคนซีย่ำปึ๊กสนิทกันขนาดไหนแล้วก็เรามีวีรกรรมแสบๆอะไรบ้างตอนที่เราเป็นสาวๆนะจ๊ะ
พูดได้เหรอ
พูดได้ไหมขออนุญาตสามีก่อนนะวันนี้
ไม่ละเรื่องเธอฉันก็พูดได้เหรอ
พูดได้เต็มที่เพราะไม่มีใครในรายการรู้มาก่อนฉันอยากให้ทุกคนได้รู้ถึงความเป็นตัวตนของฉัน
อื ม เรื่องคนนั้นคนนี้ที่ฉันรู้มาที่คนอื่นยังไม่รู้จะพูดได้เหรอ
แต่ว่าเธอก็ต้องพูดชื่อ
นี่คือพูดไม่ได้
เอาเฉพาะคนเด็ดๆ
ก็เด็ดทุกคน ไปไปคุยกันไป
อยากพาทัวร์บ้านไหม
เอาได้เธอ
สักนิดนะสักนิด เอามา
หน้าบ้านยังไม่เสร็จดีก็มาตรงนี้แล้วกันตรงนี้ก็เป็นแบบ
อันนี้เปิดบ้านเข้ามาปุ๊บ
จะเป็นคนอิมกับมังกรก็ลกลกซิล
นี่คือในเรื่องฮวงจุ้ย
แหมติ๊กเอาไปขวาก่อน
ขวาอุ้ยนี่เป็นที่แรก exclusive มากที่ได้มาเปิดบ้านคุณ
อุ้ยตายใครอยู่ห้องนี้เป็นห้องทำงานสามี นี่คือคอลเลกชันต่างๆของแบรนด์เซรัสของสามีนะคะนี่คือเป็นอาณาจักรของเขานี่คือแต่ละรุ่นที่ออกมากี่รุ่นแล้วก็ไม่รู้
ขายดีขายดีมาก
ขายดีขายดีก็มีเงินมาถึงเวลาเทศกาลปุ๊บส่งสลิปมาโอนแล้วนะแสนหนึ่งอย่างเงี้ยเออ
อืม
happy
happy ช่วยเหลือกันมีผัวก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย
ทำงานอะไรอยู่บ้านประชุมอยู่บ้าน
เออ โอ้มีห้องนี้ด้วยเหรอ
ใช่อุ้ยเละเทะมากเลยอะไรเนี่ย
โอ้ ยมีรองเท้า baby ด้วย
เอ อยังไม่ได้จัดเลยนี่เพิ่งเอาไปซักมา
อ๋อเป็นโซนรองเท้า
ใช่
แบ่งกันของผัวของเมีย
เป็นห้องรองเท้ากึ่งหนึ่งเป็นห้องเก็บของกึ่งหนึ่งเพราะของเยอะ
ลายข้างหลังนั้นใครเป็นคนออกแบบ
สามี
อื
ห้องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าจุดไหนที่สามีได้ทำบ้างเพราะว่าน้อยเหลือเกิน
ม คือ อืม
ก็หนึ่งในนั้นคือห้องนี้
ห้องนี้แล้วห้องแข่งห้องทำงาน
ห้องทำงาน
นอกนั้นก็เป็นความคิดของ
นอกนั้นก็ตีกันตั้งแต่แรก
ของเมียอุ้ยอ่ะเชิญอันนี้คือมีสินแสมาดูที่บ้านป่ะ
จะเป็นหนึ่ง
อ๋ออาจารย์เป็นหนึ่ง
แต่ว่าก็ศึกษาเองด้วย เราชอบตรงอาจารย์เขาเวลามาเขาไม่ได้บอกทุบย้ายนู่นนี่เนี่ยเขาตามใจคนอยู่ แต่ว่าก็แบบอะไรเสริมได้ก็เสริมอะไรเงี้ย อย่างนี้เราก็ไปเลือกมาเองแต่มันก็ตรงหลักพอดี มันเหมือนเป็นรังผึ้ง
รัก
เวลาเงินทองเข้ามาอะไรก็ดักเอาไว้ ความเชื่อนะ เราก็จะเป็นแบบ มันเหมือนตำแหน่งบารมีอะไรเงี้ย
บารมี
แต่ถ้าเราไปแบบต่ำตัวเล็กๆอะไรมันจะเป็นเหมือนบริวาร
อ
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตั้งใจทำบ้านยกสูงแล้วก็ชอบ
ืม
แล้วก็เผื่อกรุงเทพแบบไม่รู้น้ำท่วมอะไรยังไงไง
อ๋อโอเคมาทางนี้ค่ะ
ตรงนี้ห้องพระสามีจะบอกว่า ลักษณะเขาเหมือนคนไม่ธรรมะธรรมโมแต่เขาธรรมะธรรมโมมากนางก็จะแบบเปลี่ยนน้ำชา
อืม
เปลี่ยนดอกไม้ไหว้พระจุดธูปเนี่ยกลิ่นธูปก็คือของเขาเขาต้องมาสวดมนต์ของเขาทุกวัน
อ
เอือจริงจังก็มีทางพระศาสตร์จีนแล้วก็ทางสายไทย
ม เขาก็เลยได้ดิบได้ดีแล้วก็เป็นคนใจเย็นเพราะว่าเนาะนางแบบปฏิบัติธรรมเนาะ
ทางนี้ อ่า
อืมสวยมากเลย
ลูกชายหนู แต่เราจะปรับ เราบอกเขาแล้วว่าเราขอทำต้นไม้ให้สวยเราเอาโต๊ะเก้าอี้มาวางเอาของเล่นมาวางแล้วแบบบ้านอื่นจะมาใช้ด้วยได้เงี้ยได้ไหมบอกได้ทำไปเลยคุณพี่
อืมนี่วิ่งเล่นสนามหญ้าเลยเนาะ
เดี๋ยวแม่ทำสนามบาสเนี่ยแล้วก็มีที่ของเล่นเนาะ
น่ารัก เอาเตะบอลอีกหน่อย
ดีไหม
เตะบน
เตะบอล
เตะบอล ป้าอุ้มสวยไหม
เห็นไหม
สวยไหม
ชอบคนสวยไหม
ชอบเขินคนสวย
คนเบาๆ
บ๊ายบา ยบ๊ายบายเย้
บ๊ายบายกัน
Wheel on the bus go round and round hey round and round ต้องเต้นแล้วต้องเต้นแล้ว round and round
เออ อ๋อ อ่ะ
Wheel on the bus go round and round all through the town
เออ
On the bus go beep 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 beep
หล่อ เตียงดีอ่ะทำไมเตียงไฮโซยังอ่ะ
สั่งทำหมด
นี่ walk in closet สวยมากค่ะ ดีงาม แต่งหน้าทำผมแต่งตัวมีความสุขเนาะเวลาอยู่บ้านที่แบบ
อืม
เป็นบ้านที่เราแบบทำเอง ความสุข
คำถามแรกนะคะ
ห้า
จ้า ว่ามา
หลายคนไม่รู้ว่าพี่อุ้มกับพี่ผู้เนี่ยสนิทกันมานานมาก กี่ปีคะที่สนิทกัน
โอ้โห เป็นสิบวะ
สิบแล้วเหรอ
สิบนี่ก็ตั้งแต่นัดกันนัด
ตอนนั้นนะอายุเท่าไหร่ตอนเล่นอ่ะตอนนี้สามแปด
ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบห้า
กำลังสะพรั่ง
ปี
เนื้อสาวกำลังแตกดังปูดปูดปูดช่วงนั้นอ่ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแพะแพะแพะเลยค่ะ
รู้จักกันได้ยังไงดีกว่า
อืม ซิทคอม
ซิทคอม
นัดกับนัด
ใช่
ต้องบอกว่าที่ Exact เนี่ยนะเราเมาส์นิดนึงนะเวลาเขาเลือกตัวละครเขาไม่ใช่ว่าติดต่อคุณอุ้มลักขณาติดต่อชมพู่แล้วมาเล่นตัวนั้นได้เลยนะ
อืม อืม
มันต้องมีการไปเวิร์กช็อปแล้วไป cast
ไป cast ใช่
แล้วเราก็จะมีเธอก็ไปเล่นกับคนอื่นลองถ่ายดูฉันก็ไปเล่นกับคนอื่นลองถ่ายดูแล้วฉันสองคนก็มาเจอกันไปมาพี่ผกกบอกว่าเฮ้ยอีคู่นี้มันต้องมีอะไร
แล้วก็มาเจอกัน เออ
เคมีมันตรงกัน
เขาก็เลยพาเราสองคนเป็นละลายพฤติกรรมที่ผับ
โดยการไปกินเหล้าเมา <laughs> เขาบอกว่าคนเราอะเวลาดื่มอะมันก็จะแบบอีกอีกนิสัยนึง
เออ เป็นตัวของตัวเอง
เขาอยากรู้ว่าเวลาไปเที่ยวไปกินด้วยกันจะเป็นยังไง
เคมีมันได้กันไหมอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนั้นไม่ได้นะเพราะแย่งผู้ชายกันสุดฤทธิ์คือ
แล้วก็แบบเสลอเสลอแต่งตัวกันแบบแต่งตัวไม่ค่อยเป็นเราก็มองอีนี่แบบ หืม
นี่มันนำแฟชั่นนะที่เขาบอกว่าเยอะคือไม่เยอะเนี่ยใส่เลกกิ้งเต็มสีดำใส่รองเท้าสันสานส้นสูงใส่เสื้อเดรสแบบว่าเลยเกือบจะถึงเข่าใส่สร้อยใส่ต้มหูยาวใส่หู
ต้มหูยาว เยอะเขาเรียกว่าโบกหมด
มีเข็มขัดใหญ่ด้วยเข็มขัดรัดเอวใหญ่ๆ
เออ คือเวลาถอดอะถามว่าเหนื่อยปะ
ใช้ถก
ตอนเห็นฉันครั้งแรกฉันเป็นไงวะสวยไม่น่านี้
ภาพเนี้ยขึ้นมาเลยเป็นแค่เพื่อน
เขาไม่รู้หรอกว่าเพื่อนสนิทคืออะไร
ฉันเป็นแค่เพื่อนไม่เธอหาไม่เจอว่ะไอเนี้ยต้องแบ็คใหญ่เชื่อป่ะเคยเป็นครั้งเดียวที่เปิดเคเบิลที่บางแสนแล้วเห็นนี่เขาเล่นคอนเสิร์ตอยู่สมัยเป็นนักร้อง
เออหลายคนไม่มีใครรู้ว่าฉันเคยเป็นนักร้อง
แล้วหลังจากนั้นฉันก็ไป search ใน Google ไม่มีนะฉันเลยคิดว่าไอ้นี่แบ็คใหญ่สั่งลบหมดเธอเชื่อไหมถ้าคลิป YouTube เนี่ยเธอไปรื้อภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมอ่ะดัง
ดังกูก็หาไม่ได้เหมือนกันอ้าวไม่รู้มันหายไปไหนเว้ยไปนานมาก
นั่นแหละฉันก็เห็นเธอจากอย่างนั้นแล้วก็มาเจอตัวจริงแล้วต้องบอกว่าเป็นคนนิสัยค่อนข้างคล้ายกันมันเลยจูนกันติดง่าย
อืม ที่ว่าคล้ายกันนี่คืออะไร
แรกสู้ชีวิตกตัญญูพวกเรา
อ่าใช่
อืม
เป็นแบบว่าเด็กสู้งานอะทำงานเพื่อจะเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวและเลี้ยงดูตัวเองเห็นอนาคตจริงๆบ้าบอ
เออสู้งาน กตัญญูถูก บ้าไม่มีฟอร์มใส่กันน่ะ
เห็นเซ็กซี่อย่างเงี้ยกระส่งกระสือบึ้มบ้ามนะตัวจริงก็คือโป๊ะซุ่มซ่ามขี้กลัวนู่นกลัวนี่ก็เหมือนเป็นคนปากร้ายปากจัดสู้เหมือนเป็นคนกล้ากล้าอะไรแต่จริงก็จริงก็ขี้อายบ้าบอ
อืม เราเป็นคนตลกอยู่แล้วด้วยนิสัยอะแต่ว่าก็เป็นคนที่มีมุมเครียดจริงจังกับชีวิตมากโดยเฉพาะกับเรื่องครอบครัวแล้วก็ความรักแล้วก็อนาคตเราสองคนก็คือเป็นพวกแบบตะเกียกตะกายทุ่มเททุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องสามีเรื่องผัวเรื่องแฟนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็คือเป็นพวกทุ่มเทในความรัก
เออ ใช่ เออ ทุ่มเท แล้วก็โดนเท
แล้วก็โดนเทสารพัดสิ่ง
ในความที่แบบเป็นคุณอุ้มในความเป็นคุณผู้ต่างคนต่างชอบและไม่ชอบอะไร ในตัวของเพื่อน
ชอบในความจริงใจอืมก็คือเราอะมองตาก็รู้ใจคือคบกันมานานอะไม่ต้องมาดราม่าใส่กันเยอะว่าแบบทำไมมึงไม่โทรหาดราม่า
อืม อืม ใช่ รู้สึกว่าโลกของใครก็คือมันก็จะมีสเปซของเขาอ่ะเขาก็มีโลกส่วนตัวของเขาได้แล้วเป็นเพื่อนที่ต่อให้ไม่เจอกันห้าปีสิบปีแล้วมานั่งเจอกันอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมเราไม่ได้มีความหวังร้ายอ่ะมันมีความหวังดีซึ่งกันและกันเสมอเป็นห่วงเป็นใยเสมอแม้จะอยู่ห่างๆเนี้ยมันก็เลยค่อนข้างต่อกันติดเรื่อยๆที่ยังแบบประทับใจกับอุ้มก็คือความจริงใจของเพื่อนเป็นคนทำงานแล้วก็กตัญญู
อืม ใช่ นี่ก็กตัญญูมากเพราะว่ามันก็เลี้ยงทั้งบ้านคือยอมรับเลยว่าผู้เป็นผู้หญิงที่เป็นแบบ working woman ตัวจริงทำงานตั้งแต่ตั้งท้องยังคลอดอ่ะผู้เป็นคนมีความคิดไว้ว่ามีงานทำดีกว่าไม่มี
เป็นคนไม่ดูถูกเงินด้วยแหละคือเรารู้สึก่ว่าเงินสิบบาทรวมกันก็เป็นร้อยเงินร้อยรวมกันก็เป็นพันพันรวมกันเป็นหมื่นหมื่นรวมกันเป็นแสนแสนรวมกันเป็นล้านอยู่ดีคือเราไม่ใช่คนที่บ้านรวยแล้วเข้ามาทำงานในวงการใช่ป่ะเราเป็นคนมาทำเพื่อที่จะมีงานเลยต้องแบบรับผิดชอบแล้วก็ตั้งใจมาก
ใช เอออืม อืม มี
อืม
อืม
อยากให้แฉวีรกรรมที่แบบสร้างความจดจำของ
ก็เยอ
วีรกรรมที่สร้างความจ
กันและกัน
ะ
ดจำเยอะมาก
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นอีนี่ด้วย
ยกมา
อีนี่อีนี่อีนี่ก่อนละกันให้เล่าวีรกรรมของอี
เออ
เออเออตอนอกหัก
ฟู่เหรอมันก็จะมีเรื่องแบบมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่นางแบบว่ารักมากพูดได้ปะขออนุญาตนะคะสามีเพื่อน
ขอพูดเรื่องอดีตเลยนะคะเดี๋ยวคืนนี้จัดให้
ขออนุญาต เออก็คือมันก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เพื่อนเราอะรักมากรักแบบถวายหัวแบบยอมทุกอย่างจนกูแบบอีนี่มึง ถึงวันที่เราไปด้วยกัน <laughs> ด้วยความที่นี่เขาแบบ hurt กับผู้ชายคนนั้นมาก
ในโรงแรมฮะ
ไปโรงแรมโรงแรม
ฉันเพ้อแล้วฉันก็เปิดโรงแรมฉันก็บอกเพื่อนว่าฉันไปเปิดโรงแรมนอนแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องมาหรอกฉันอยากอยู่คนเดียวอีพวกนี้
มาต้องมาไม่ได้
ไม่ได้ต้องไปอยู่กับอีผู้ไม่ได้อย่ามันฆ่าตัวตายไปอยู่กับมัน
เออไม่ได้เพราะว่าอีนี่แบบดาวมากช่วงนั้นคือดาวแบบขั้นสุดก็ไปอยู่เป็นเพื่อนนางนะก็กินดื่มจนแบบเมามาก
แล้วแล้วแล้วจองห้องติดสระว่ายน้ำ
เออห้องเราสามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้เลยนางก็ลงไปว่ายว่ายเสร็จว่ายกลับมาแล้วมันก็เป็นทางแบบบันไดขึ้นใช่ป่ะอีเขาก็พยายามแบบขึ้นยังไงวะเออ
เมาเมา
ขึ้นไม่ได้ขึ้นมาช้าหนึ่งมองอย่างเงี้ยกูขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นไม่ไหว
โป้งมองหัวเข้าไปจ้ะหัวแตกแล้วหงายขึ้นมาอย่างเงี้ยเลือดพุ่งแล้วอีนี่ก็เป็นลมตุ้มไปเลยแล้วอีนี่ก็ชิบหายแล้วอีผู้วีอ่ะ
และที่สลบไปคือไม่ได้เกี่ยวกับไอ้หัวโขกแล้วเลยคือเมา
แล้วตื่นเช้ามาเลือดอาบเต็มหน้าเป็นแห้งๆกลางๆแล้วมึงก็ไม่รู้ตัว
ตื่นเช้ามาหมอนโรงแรมเป็นสีขาว เอ๊ะทำไมดึงหัวออกจากหมอนไม่ได้เอ๊ะทำไมอ่ะค่อยๆแงะแกลกแกลกอุ้ยเลือดมีใครเป็นไรอ่ะเป็นห่วงคนอื่นพอเข้าน้ำแปรงฟันเท่านั้นอ้าวกูนี่
เอ้า มีความหึงเพื่อนมาเช็คโทรศัพท์กูดูว่าผู้ชายอ่ะคนนั้นน่ะผู้ชายผู้ชายแม่งว่ากูชอบมันใช่ไหม
ใช่
หลิขอด่า
ทำไมรู้สึกว่าแบบเพื่อนเราเป็นอย่างนี้เหรอใช่เหรอวะแล้วเขาบอกว่าไม่อ่อยเพื่อนเราไปอ่อยอย่างนี้
เออ เลวเนาะ
กำลัง hurt hurt ไปนอนบ้านนางไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องไงไปนอนบ้านนางเสร็จระแวงเช็คโทรศัพท์เพื่อน
เช็คโทรศัพท์เพื่อนว่าแบบคุยจริงไหมเพื่อนจะหลับก็แบบจิกหัวขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างล่างบ้านคนเดียวแล้วก็กอดกับถังขยะแล้วก็อ้วกแตกอ้วกแตกแล้วก็เมาคือแบบผู้ไม่มีสติเลยตอนนั้นก็คือหนักหนักมาก
เลวมาก
แล้วเคยทะเลาะกันบ้างไหมคะ
เดี๋ยวนะมันเมาเรื่องฉันคนเดียวเลยนะ
เอาเหรอ
นี่ตากล้องเข้าข้างนะ
เรื่องเมื่อกี้นี่คือ
นี่
คนเดียวเหรอ
นี่เรื่องอีพูดคนเดียวไม่ใช่เรื่องฉัน
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องฉันสิ
เหมือน
มันเล่าได้
ได้
เรื่องความรักเหมือนกันที่คบใหม่ๆเธอก็จะแบบว่าเธอก็เป็นคน
อ่า
take care เรื่องความรักเหมือนกันพอไม่ได้ดั่งใจไม่สมหวังก็ร้องไห้ฟูมฟายแต่อาจจะไม่ถึงขั้นนี้อาจจะมีการไปปาร์ตี้ดื่มกันเหมือนกันแล้วก็ระบายใช้การระบาย
อืม เออ อ่า
มันอย่างงู้นมันอย่างนี้เนี่ยฉันว่าจะไม่สมหวังกับความรักหรอกฉันรักขนาดนี้นู่นนี่นี่แป๊บเดียวนี่ฉันคุยกับคนนี้นะ
หรอก
ฉันว่าเนี่ยต้องมีการแบบว่ารู้แล้วว่าคนนี้ไม่รอดแน่นี่ spare ละ spare ลองพอคนนี้ไปเสร็จปุ๊บให้เวลาตัวเองสองวันอ้าวคบต่อ
เออ
คบต่อเสร็จปุ๊บอ้าวสักพัก happy ไปกินข้าวกันฉันก็เห็นเขานั่งกินข้าวกัน happy สักพักหนึ่งไม่ได้อีกแล้วนิสัยเขาไม่ได้เลยพูดคือแบบฉันนั่งร้องไห้นอนร้องไห้
เออเออ
เลิกเลิกเลิก
เออ
โวยวายทะเลาะกันเดี๋ยว กูคุยกับคนนี้อีกแล้วนะนี่คนนี้เขา
อืม
ความรักพอมันไม่ใช่ก็ปล่อยไป
ใช่
ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็เริ่มใหม่เขาเรียกว่าตลาดเปิดจ้ะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าอยู่ในจุดอีกจุดหนึ่งแล้วเรามีครอบครัวแล้ว
ใช่
แล้วเคยทะเลาะเคยตีกันน้อยใจหรืองอนกันบ้างไหม
กับอุ้มไม่มีนะ
ไม่เคยเลยว่ะ
มีแต่คนรอบๆมันจะเป็นเรื่องของคนอื่นซะส่วนใหญ่
เออเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องคนคนที่สามที่สี่เยอะนะ
แล้วฉันก็เป็นคนไม่ชอบทะเลาะกับใคร
อีนี่เป็นคนกลางกลางเก่งมึงก็เลือกฝั่งบ้างมึงเข้าข้างกูบ้างอีนี่ก็แบบเขาทำมึงไงเขาไม่ทำกู
ใช่ เข้าใจไหมคุณผู้ชมเนี่ยเราต้องมีเพื่อนแบบนี้นะผู้หญิงนะนี่เขาทะเลาะกับคนอื่นฉันไม่ทะเลาะกับเขาฉันฉันจะสามารถคุยกับเธอได้คุยกับคนนั้นได้แต่นี่นี่ไม่ได้เธอเธอไม่ได้เธอกลางไม่ได้
แต่สุดท้ายเธอก็โดนเขามาแบงกะ เป็นเรื่องของเพื่อนซึ่งเราสองคนก็คืออยู่กันอยู่อย่างนี้แหละแล้ววันหนึ่งกลุ่มเราก็เริ่มใหญ่ขึ้น
อืม
พอเรากลุ่มใหญ่ขึ้นมันก็เริ่มมีปัญหาชนีมากมาย
ใช่
คนรอบข้างก็เริ่มมาทะเลาะกับเราว่าก่อนคนแรก
อืม
อีนี่ก็เป็นคนแบบแรงอะนึกออกไหมกูก็ตรงอะกูก็แบบกูไม่เอากูไม่คบอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีนี่ก็แบบ เขาไม่ทำกู
เขาทำมึงนี่เขาไม่ได้ทำกู
ลงท้ายก็ยังไง
โดนก็ไป
สนิทกันมากขนาดนี้นี่พอแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วความสนิทมันเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
โดนเข้าไป
ก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่ไม่ต้องเจอกันทุกวันไม่ต้องโทรคุยกันทุกวันไม่ต้องมานั่งแบบปะติดปะต่อทุกวันแต่ถึงเวลามันเหมือนเดิมเพราะเรื่องเรื่องในใจพูดก็เหมือนเดิมแล้วเรารู้สึกว่าเจอกันเราก็กินข้าวคุยกันได้เหมือนเดิมแม้จะไม่ต้องมาแบบเหมือนเดิมอ่ะไม่ต้องมาเจอกันเหมือนเดิมอ่ะ
อืม ใช่ เออ ไม่จำเป็นก็ต้องมานั่งเล่ากันตลอดเวลาโทรหากันตลอดเวลาเพราะมันก็โตกันหมดแล้วเนาะจะสี่สิบกันแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่คุยกันความรู้สึกเดิมมันยังมันเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ มันก็มีเพิ่มแค่เรื่องของความรับผิดชอบความเป็นแม่แหละ
ใช่
เป็นภรรยาเป็นแม่ของลูกอันนี้ต้องทำให้ชัดเจน
แต่แม้ว่าจะเคยแบบเหลวไหลแบบว่าใช้ชีวิตแบบสุดขั้วมาแล้วแต่ก็มองเห็นภาพตัวเองว่าจะมีลูกนะเพราะเราก็พูดกันตลอดว่าเอออยากแต่งงานอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอะไรเงี้ยเออ
อืม ใช่อืม
นี่ก็จะมีอีกนะคนใจคนปะ
มีพระท่านทำนายไว้ว่าภายในสองปีนี้ผู้จะมีเงินเป็นพันล้าน ซึ่งจากธุรกิจที่กำลังดิวดิวอยู่ซึ่งเราคิดว่าอุ๊ยไปถามพระท่านหนูจะมีลูกสาวอีกไหมใจอยากมีไงลูกสาวเขาบอกว่ามีมีสองไปเลยอู้ถ้าจะมีลูกสาวสองตั้งหวังว่าหนูต้องรวยมากนะตั้งหนูต้องมีพันล้าน
อืม
เกิน
อุ้ยสาธุรีบรับเร็ว
สาธุนี่ก็เลยคิดว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆภายในสองปีนี้เพราะว่าเราไม่อยากให้เกินสี่สิบถ้ามีจริงก็มีอีกมีลูกสาวอีกได้เพราะมีลูกแล้วมีความสุขมันทำให้เราเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนการใช้ชีวิต
อืม อืม
จากที่เคยปาร์ตี้เละเทะเลอะเทอะนะเพื่อนรู้ดี
อืม แล้วกลับบ้าน
กลับบ้านสองทุ่มนอนแล้วสองทุ่มสามทุ่มต้องพาลูกขึ้นนอนแล้วแล้วก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพอยู่ในปริมาณที่พอดีแล้วก็อยากใช้ชีวิตที่ยาวที่สุดบนโลกใบนี้
อืม อยู่กับลูกใช่เออจริงเราก็เปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนมากเลยพอมีลูกแล้วจากแบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่าอ๋อปาร์ตี้สนุกสนานเฮฮานอนดึกอะไรเงี้ยตั้งแต่มีลูกชีวิตก็คือเปลี่ยนเอาลูกเข้านอนอาบน้ำลูกเลี้ยงลูกเองดูแลลูกเองเพราะนี่คือแม่บ้านเต็มตัว
เพื่อดูเขาอืม อืม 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 อืม
เออไม่ได้แบบมีแบบออกไปทำงานข้างนอกเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็เริ่มแบบเริ่มกลับมาละเริ่มกลับมารับงานอะไรมากขึ้นแต่ก็ยังมีความเป็นแม่ที่ไม่ตกพร่อง
อืม ไม่ตกพร่อง
ไม่ตกพร่อง
เป็นคนพูดเงี้ยแต่ไหนเป็นคนพูดผิดงี้แต่ไหนแต่ไรนะ
ไม่ขาดตกบกพร่อง
ไม่บกพร่อง
เออไม่บกพร่องในหน้าที่ก็ยังเอาลูกนอนอาบน้ำดูแลลูกขออนุญาตลูกมาทำงาน
เออ
อืม
นี้อยู่
อืม
อ่ะสุดท้ายนะคะอยากให้ฝากอะไรถึงกันและกันนิดนึงมีอะไรอยากจะพูดถึงเพื่อนบ้าง
เป็นห่วงซึ่งกันและกันแหละ เราก็จะรู้สึกว่า ชีวิตที่มันสมบูรณ์มันมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่ามากที่สุดอะไรเงี้ย เราก็จะเป็นห่วงเสมอในเรื่องของการใช้ชีวิต คือมาถึงทุกวันนี้ได้คือ perfect แล้วอะดีแล้วมีทุกอย่างอย่างที่อุ้มเคยอยากมี
อืม
เมื่อก่อนลำบากมาขนาดไหนเราก็รู้กันอยู่เงินแบบแทบจะไม่มีอะจนวันนี้มีทุกอย่างที่อยากได้
อืม อืม
แล้วก็เป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้ว อันนี้อายุยืนแน่ๆ คือรักสุขภาพมากๆ ดูแลตัวเองมากๆ อยากให้ใช้ชีวิตที่เหลือจนกว่าเราจะตายอะให้มีความสุขที่สุดในแบบที่เพื่อนอยากเป็นอยากทำ โดยที่ไม่ต้องสนใจแบกอะไรความรู้สึกคนอื่นรอบข้าง เป็นตัวของเรานี่แหละ
มันจริงๆเลยอ่ะ
มันก็จริงอ่ะ มันก็อยากได้แค่นี้จริงๆแหละ
เราก็แบกความรู้สึก ของคนอื่นไว้ทั้งหมดไม่ได้หรอกบางทีคนอื่นเขาไม่เข้าใจในจุดที่เราอยู่
ถูกต้อง ถูกต้อง
ว่าเราเป็นยังไง
ใช่ รักตัวเองก่อนแล้วค่อยไปเผื่อแผ่คนอื่น เพราะเรารักตัวเองมากพอเราจะมีแรงไปเผื่อแผ่คนอื่น แค่นั้นแหละที่จะให้จะขออุ้ม ที่จะฝากอุ้ม
สาธุ
อืม
รักเพื่อนอ่ะอืมก็เราก็
อืม
ก็เห็นผู้มาตลอดเนาะเออผู้ก็เป็นคนเก่งเก่งอยู่แล้วก็ภูมิใจภูมิใจในตัวผู้เสมอ
อืม
อืมขยันแล้วพูดถึงเวลาพูดถึงผู้ก็จะแบบมีแต่มุมที่ดีๆอะไรเงี้ยต่อไปนี้ก็มีบ้านสมหวังแล้วนะมีครอบครัวที่ดีมีสามีที่น่ารักมีได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอย่างที่ผู้ฝันไว้ตลอดมันก็มีแต่ความสุขต่อไปก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรวยๆเป็นพันล้านหมื่นล้าน
อืม อืม สาธุ
นะเพราะว่าเราเป็นลูกกตัญญู
อืม
ให้พ่อให้แม่ยิ่งให้ยิ่งได้
อืม จริง อันนี้จริงๆ
อันนี้จริงๆนะคะทุกคนอยากจะบอกเลยว่าเห็นเราสองคนดูจะเหมือนแบบบ้าๆบอๆหรือว่าแบบ อะไรก็แล้วแต่แต่คือเราอะสิ่งหนึ่งที่เราทำบุญตลอดคือทำกับพ่อกับแม่
ถูกต้องพระในบ้าน
และพระในบ้านถ้าในบ้านอยู่สุขสบายมีความสุขชีวิตเรายิ่งเจริญอะ
อืม
อืม
จริง ตกน้ำไม่ไหม ตกไฟไม่ไหม้
ตกน้ำไม่ ไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
โอ้ยรักร
เอ อล่ะขอบัคุณเพื่อนนะที่วันนี้เสียสละเวลามาให้เพื่อนนะที่จะร้องไห้ไปแล้วจ้ะฝากกด
ก ขอบคุณเหมือนกัน โดนอุ้ม
subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า
แล้วดูเสร็จปุ๊บก็ไปดูช่องชมพู่ Official ต่อค่ะ
จ้ะ <laughs>
บ๊ายบาย